แผงโซล่าเซลล์เปียกเทลงมาลงมาลงมาให้หน้ากูหงให้ทรงกูเปียกให้แผงโซล่าเซลล์เปียก
แผงโซล่าเซลล์เปียกบ่มีแดดน้ำก็บ่ไหลตัว ต้องรอให้แดดออก
ผมอยู่ชุมแพครับ รถตู้ผมคันนี้แหละครับผมก็จะไปตอนแลงๆนะครับ จะเดินทางไปช่วงแลง ในฮอดพุ่นกับแต่เช้านะครับ นะครับอุปกรณ์ผมนะครับร้านผมเปิดร้านอยู่พี่ครับแล้วก็ มีร้านอยู่ที่สว่างแดนดินอีกนำ แผงสี่ร้อยวัตต์ที่ผมจะไปติดตั้งให้นะนะครับ ชุดปั๊มน้ำผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมต่อสายต่อท่อ ชุดปั๊มน้ำนะครับ มาถึงหน้างานแล้วนะครับฝนก็ตกนะครับตอนนี้ แล้วก็ทำงานตากฝนนะครับ ปั๊มก็รอลงบ่อนะครับผมเนี่ยบ่อบาดาลอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับ
ท่านนี้ว่าต้องหมุนท่านนี้
ปูลูกเอ้ยอะไรนี่คนก่อนเด้อปูลูกเอ้ย ลูกเฮ็ดงานแล้ววันนึงขอแค่แล้วจะเอาแข้งอะไรก็เอาโลดบาดนี้ โอ้แค่ท่านนี้ขึ้นหนัก
สวัสดีครับเพื่อนๆและก็ผู้ที่สนใจในเรื่องของโซล่าเซลล์นะครับวันนี้ผมจันโทโซล่าเซลล์ นะครับออกมาติดตั้งโซล่าเซลล์สูบน้ำนะครับเป็นชุด อ่า หกแผ่นนะครับเป็นแผงโมโนสี่ร้อยวัตต์หกแผ่นแล้วก็ ปั๊มน้ำ สองนิ้วสองแรงนะครับสองนิ้วสองแรง นะน้ำพุ่งออกเต็มท่อเลยนะครับเพิ่งติดตั้งเสร็จเมื่อสักครู่นี้ ช่วงเช้าที่มาถึงฝนก็ตกนะครับแล้วก็ทำงาน ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ เข้าไปดูน้ำใกล้ๆกันเนาะนะครับ เนี่ยนะครับน้ำเต็มท่อเลยนะครับน้ำของ คุณพ่อเขาแรงมากนะครับ สูบน้ำเข้านานะครับต้องรุ่นนี้นะฮะ น้ำแรงสะใจนะครับผม บ่อใหม่นะครับเพิ่งเจาะนะฮะ น้ำก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ ตอนนี้แดด เริ่มจ้าน้ำก็พุ่งแรงขึ้นนะครับ เสียงได้พอเห็นน้ำแล้ว
โอ้ขอท่าครับขอท่า
<laughs> สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ครับผม บ่เป็นตาแรงกันเนาะบัดนี้เนาะ
แย่งกับพยานแล้วครับบัดนี้
<laughs> แรงกับว่าย่านเด้อ <laughs> ครับผมได้น้ำจังซี่ล่ะน้ำฝนบ่ตกก็บ่ได้บ่ได้ย่านเนาะบัดนี้
ครับ
จะได้สูบน้ำใส่หน้าเนาะ ครับผมขออนุญาตสอบถามนะครับว่าพื้นที่นี้อยู่อยู่บ้านใดเนาะครับ
อยู่บ้านหนองแวงอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลครับ
บ้านหนองแวง อำเภอตำตำบลยังครับ
ตำบลบ้านเหล่าอำเภอเจริญศิลป์ครับ
อ๋อตำบลบ้านเราอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเนาะ
ครับแต่ว่าติดฟังทั้งอุดรทีละ
ติดเขตฝั่งทางอุดร
ห่างจากคำชะโนดยี่สิบโล
อ๋อห่างจากคำชะโนดยี่สิบกิโล ครับผม พื้นที่นี่เฮ็ดเกษตรเฮ็ดอะไรนะครับผม
เดี๋ยวนี้เฮ็ดนาเขาปลูกพริก ปลูกมันเฮ็ดยางพาราครับ
อืม เฮ็ดนาเขาปลูกพริกปลูกมันเฮ็ดยางพารา ปัญหาหลักของเกษตรกรเฮาก็คือต้องมีน้ำนี่แหละเนาะ
ครับ
ครับ
มันมีที่เป็นร้อยไร่คันบ่มีแหล่งน้ำที่ยั่งยืนก็เฮ็ดหยังบ่ได้บ่มีประโยชน์
<laughs> มานี่ก็เลยติดต่อให้จันโทโซล่าเซลล์
ครับ
ครับมาติดตั้งติดตามจันโทมาโดนแล้วบ่ครับ
ติดตามมาสามปีแล้วครับ
โอ้สามปีแล้ว อ่าติดตามทางเฟซ
ครับทาง YouTube ทางเฟซ
อ๋อทางเฟซทาง YouTube พร้อม
ทาง YouTube ครับ
อืมเห็นจันโทไปติดหันติดนี่ก็
ครับ
สนใจ
สนใจ
ครับ อืมก็
ที่ว่าเป็นค่ายที่เชื่อถือได้นะมาตรฐานโอเค
ครับผม ราคาก็บ่ถือว่าแพงเนาะ
ครับ
ครับเป็นราคาของเกษตรกรรับได้ ครับ มาแต่เช้าเนาะ
ครับ
โทรไปมือแค่มือเดียวสองมือก็มาเลย
โทรไปว่านี่ตอนบ่ายโมง
ครับ
เช้าแปดโมงนะ